สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบุญญาสินทองครับ มาดูงานครับ ผมมาจากบางน้ำเขียวนะครับ
ครับ
ครับ
ผมนายเชนกำสุขครับอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาตำบลดงใหญ่ครับ แปลงนี้เป็นนาของผมครับ9 ไร่ 2 งาน ผมได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้
อ๋อใช้ปุ๋ยตัวนี้ใช่ไหมครับ
ซอยนาโน
ครับ
ใช้เท่าไหร่ครับบอกอัตราการใช้หน่อยครับ
อ๋อผมใช้ไร่ละ2 เม็ด
ไร่ละ2 เม็ด
ครับ
ไร่2 เม็ดโรงงานมันได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ลดต้นทุนไปเท่าไหร่ครับทุกปีที่แล้ว
โอ้ ครึ่งต่อครึ่งครับ
ครึ่งต่อครึ่ง
ครับปุ๋ยตัวนี้ครับนี่
ครับ
ท๊อปซอยล์นาโนนี่
ใช้แบบก็ใช้ไม่ยุ่งยากนะครับ
ไม่ยุ่งยากโยน
โยน ครับโยนลงนาที่มีน้ำ
มันใช้ได้หลายวิธีจะ ผสมน้ำฉีดก็ได้แล้วหยดเอาใส่ขวดโค้กหยดก็ได้ สุดแล้วแต่ถนัดแต่ผมเนี่ยโยนครับผมใช้โยน
อ๋อใช้โยนเอาครับ
เป็นระยะระยะให้ทั่วที่
ครับ มันสะดวกหลากหลายที่เนาะ
สะดวก
หนึ่งไม่ต้องจ้างคนขนมาไม่ต้องไปจ้างใครมาหว่านเราโยนเองก็ได้
ครับ ไม่ต้อง โยนเองให้แม่บ้านเขาโยน
เด็กเล็กเด็กแดงเด็กน้อยก็โยนได้แม่บ้านก็ได้
ได้หมด
ค่ะ
ได้หมด
ครับนี่คือความ
ส่วนมากจะเป็นแม่บ้าน <laughs> ความสะดวก
ครับอันนี้คือความสะดวกนะครับ ครับสะดวก
แล้วได้ผล
ขอ ค่ะขอดูรวงด้วยค่ะ
ดูรวงข้าวครับ
เอารวงข้าวนะครับ
ขอดูรวงข้าวหน่อยไม่ต้องเด็ดหรอกค่ะเอาช้อนใส่มือหน่อย
ครับสัมผัสบางๆครับรวง
อ๋อ
เป็นยังไงคะลักษณะที่เคยทำเป็นยังไงคะ
ข้าว
แตกต่างไงแต่กับปุ๋ยเคมีส็มัยก่อน
เม ดเต็มเนาะ
รวงยาวเม็ดเต็ม
เม็ดรวงยาวเม็ดเต็มไม่มีเม็ดลีบเลยครับเป็นไปได้ยากครับท่านผู้ชมครับ
เสมอมันเสมอไม่มี
โอ้ไม่น่าเป็นไปได้ฮะ ก็เป็นไปแล้วอันนี้คืออัศจรรย์ครับ
เม็ดแดง
ไม่มีเม็ดแดงนะฮะนี่ครับความร่ำรวย
มันจะเสมอมันจะเต็ม
แล้วศัตรูพืชล่ะคะ
ไม่มีนี่
ไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีเลยเอา
ครับศัตรูพืชไม่มีครับ
หอยเชอ รี่อะไรพวกนี้
ไม่มีไม่เห็นไม่มีรอย
ไม่มีเลยนะคะ
อ่ะ
มันงามเสมอกันหมดเนาะ
ค่ะ
นี่
โอ้ทั้งแถบเลย
แล้วคุณบุญยสิทธิ์ เคยเห็นแบบนี้ไหมคะ
ก็ตั้งแต่สังเกตที่ปุ๋ยและทดลองมาหลายบริษัทหลายยี่ห้อแล้วไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ทุกครั้งมันก็จะมีโรคแล้วก็มีผลผลิตบ้างตรงนี้ได้ตรงนี้มันเสียจะเป็นอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ไม่ได้เต็มไม่เต็มแบบนี้นะครับ
ค่ะเจ้าของช่วยบอกฝากบอกเกษตรกรว่าไงบ้างคะ
อ๋อ ผมขอฝากบอกเกษตรกรทุกท่านนะครับ มาใช้ปุ๋ยตัวนี้สะดวกและได้ผล น้ำหนักข้าวนี่ดีเยอะผมใช้มาแล้ว1 ปีปีนี้ปีที่2ที่3แล้วนี่ น้ำหนักข้าวนี่ แน่นอน มาดูได้เลยครับมาตรวจสอบได้เลยนี่เดี๋ยวประมาณ 2-3 อาทิตย์จะได้เกี่ยวแล้วนี่
ค่ะ
ผม
คุณบุญยสิทธิ์นะคะ
ครับก็ขอยืนยันบอกครับเกษตรกรชาวโลกนะครับ อันนี้โอกาสทองนะครับที่เราต้องมาสัมผัสเทคโนโลยีทันสมัยครับที่สะดวกง่ายคือการโยน ครับไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมากมายในการใช้เพียงแค่โยนลงไปสัมผัสแค่1 เม็ดต่อ1ไร่ครับทุนก็รวยและแถมสุขภาพร่างกายก็ดีเพราะไม่มีเคมี
ใช่ปรับ
ครับนี่คือธรรมชาตินะครับฝากเกษตรกรไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ